ทาสีบ้านหนึ่งหลังเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ ค่าสีประมาณเท่าไหร่ ค่าแรงประมาณเท่าไหร่ เราจ้างแบบไหนดี จ้างทั้งของทั้งแรงเลยดีไหม หรือว่าจ้างแต่ค่าแรงดี ถ้าตั้งแต่ค่าแรงแล้วจะจ้างเท่าไหร่ดีนะครับ เบื้องต้นนะ เดี๋ยวค่อยๆบอกนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปบอกค่าแรงนะครับ เบื้องต้นนะครับ เรื่องการทาสีของผมเองนะ ผมจ้างแต่ค่าแรงนะครับ อ่า หาช่างมารับเหมาแต่ค่าแรงนะครับ ถ้าจะจ้างแบบไม่เหมาเนี่ยก็คิดเป็นตารางเมตรก็ได้ ส่วนใหญ่แล้วตารางเมตรละ ห้าสิบ บาทนะครับ อ่า ก็เขาคิดทั้งนอกทั้งในเลยนะนะครับ ห้าสิบ บาทก็จะมีขัดนะครับ ทาสีรองพื้นหนึ่งรอบ ทาสีจริงสองรอบ อ่า นะ แล้วก็จะมีพวกเชิงชาย พวกบัวพื้นประตู อ่า นี่ก็วงกบอาจจะคิดแยก ถ้า ถ้าแบบคิดเป็นตารางเมตรนะ นะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมาทั้งหลังเลย อ่า นะครับ เหมาทั้งหลังเลยก็ทำเหมือนกันนะครับ ขัดก่อน แล้วก็ทาสีรองพื้นหนึ่งรอบ ทาสีจริงสองรอบ หรือถ้าให้ผมแนะนำก็ถ้าเหมานะ เหมาพร้อมรั้วไปด้วยเลยนะครับ อ่า คิดราคาเหมาไปเลย บ้านบวกรั้วเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ส่วนตัวผมนะครับ ที่ให้ทำเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยนะ ถ้าทาสีเสร็จแล้ว ติดบัวเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เวลาฉาบเสร็จแล้วเนี่ย สมมติในข้างหลังผมมีอยู่หลังๆนะครับ ที่ฉาบเสร็จแล้ว ฉาบเสร็จแล้วเนี่ย ทิ้งไว้ประมาณขั้นต่ำสิบสี่วัน เพราะอะไร เพราะว่าฉาบแล้วเนี่ย เราต้องการให้ปูนมันแห้งๆสนิทเลย ถ้าเราแบบฉาบเสร็จวันนี้พรุ่งนี้จะลงสีแล้วขัดแล้วอันเนี้ย มันโอกาสที่แบบสีมันจะลอกล่อนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะ อ่ะ เดี๋ยวมาบอกราคาที่ผมจ้างดีกว่านะครับ อย่างเช่นบ้านหนึ่งหลังประมาณเนี้ยนะครับ บ้านเดี่ยวสามนอนสองน้ำนะครับ อ่า ก็จ้างอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ ค่าแรงนะนะครับ ค่าแรงจ้างอยู่ที่ สามหมื่น บาท ได้บ้านแล้วก็รั้วด้วยนะครับ รั้วรอบบ้านแล้วก็ตัวบ้านนะครับ อย่างว่าขัดหนึ่งรอบ รองพื้นหนึ่งรอบ สีจริงสองรอบ แล้วเทคนิคผมก็คือไม่ให้ทำงานครั้งเดียวจบนะครับ อย่างเช่นหลังนี้นะ ผมจะให้รองพื้นขัดก่อนขัด แล้วก็รองพื้นหนึ่งรอบ แล้วก็สีจริงรอบเดียว <laughs> ผมไม่ให้สีจริงสองรอบนะ แล้วอีกรอบนึงเนี่ยก็คือบ้านต้องเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ปูกระเบื้องเสร็จแล้ว กระจกประตูติดเสร็จเรียบร้อย เทพื้นรอบบ้านเรียบร้อย โรงรถเรียบร้อยนะครับ แล้วสีจริงรอบสุดท้ายมาเก็บ อ่า นะครับ เรื่องการจ่ายเงินก็เหมือนกัน สมมติผมเหมา สามหมื่น นะครับ ถ้าเขาทำเหลือแค่รอบสุดท้ายเนี่ย ผมอาจจะให้ก่อน สองหมื่น นะครับ แล้วรอบที่มาเก็บรอบสุดท้ายเนี่ย ก็อีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อ่า ก็คือเทคนิคผมส่วนตัวประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเราให้หมดเลย เขาอาจจะไม่มาก็ได้ <laughs> ถ้าเราไม่ให้เขาเลยก็ใจร้ายเกินไปเพราะเขาก็ต้องใช้เงินเหมือนกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับที่ผมจ้างค่าแรงก็ลองไปบวกลบคูณหารกันดูนะครับว่าเราจะจ้างประมาณเท่าไหร่ถ้าหลังใหญ่กว่านี้ก็ต้องเพิ่มขึ้นอ่าถ้าหลังเล็กกว่านี้อาจจะลดลงได้ไหมของผมเนี่ยมีทั้งหลังใหญ่หลังเล็กนะครับผมก็เอาให้ให้เท่ากันไป <laughs> ให้เท่ากันไปก็พิเศษให้ไปอ่านะครับไม่ได้ไม่ได้ลดอะไรเขานะครับโอเคประมาณนี้ท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับไลฟ์สดสอนทุกวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มสอนแบบปูพื้นฐานให้นะสอนเบื้องต้นให้ชี้แนวทางให้นะครับอ่ากู้เงินธนาคารยังไงไม่มีทุนทำยังไงนะครับอ่าโครงการสามสิบห้าเจ็ดสิบยังไงอ่าเดี๋ยวผมชี้แนวทางให้ถ้าคนมีทุนไม่มีทุนมีที่ดินไม่มีทุนทำยังไงเดี๋ยวชี้แนวทางให้ว่าควรไปทางไหนต่อเหมาะสมกับเราหรือเปล่าแล้วก็สามารถพูดคุยสอบถามกันได้เพราะเป็นการไลฟ์สดนะครับหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มทุกวันอาทิตย์นะใครสนใจเรียนเนี่ยทัก ไลน์ แอดมาได้เลยครับชื่อ ไลน์ แอด ที ดับเบิลยู เอช เก้าเก้า นะครับแอดไลน์มาได้เลยเดี๋ยวผมส่งลิงก์กลุ่มให้นะครับ